ค่ะลูกเป็นหวัดหายใจครืดคราดแต่ว่าลูกไม่มีไข้ไม่ซึมนะคะ เล่นได้นะคะ ลูกอายุหนึ่งเดือนแล้วดูแลลูกยังไงให้หายคะแม่อ่ะกรณีที่ลูกเป็นหวัดนะคะ สิ่งที่จะช่วยทุเลาอาการหวัดหายใจครืดคราดลูกได้นั่นก็คือน้ำเกลือค่ะ ให้คุณแม่ดูแลนะคะ ใช้น้ำเกลือหยดที่รูจมูกลูกนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือนะคะพ่นจมูกให้ลูกก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เช่นสเปรย์น้ำเกลือนะคะสำหรับพ่นจมูกให้เด็กโดยเฉพาะนะคะ ขวดฟ้าขาวขวดนี้พ่นเป็นฝอยละอองน้ำเกลือเล็ก ๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แรงพ่นนะคะ นุ่มละมุนนะคะ ไม่เจ็บไม่แสบไม่สำลักปลอดภัยต่อโพรงจมูกลูกง่ายๆเพียงแค่คุณแม่นะสอดเข้าไปที่รูจมูกลูกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็กดพ่นเดี๋ยวแม่โบลองสาธิตให้ดูโดยการพ่นจมูกตัวเองละกัน เข้าไปที่รูจมูกนะคะ จากนั้นกดฟึบ เห็นไหมคะ แรงพ่นนะคะ นุ่มละมุนนะคะ ลูกไม่ตกใจไม่แสบไม่สำลักนะคะ แล้วก็ทำอีกข้างเหมือนกันเลยค่ะฟึบนะคะ แล้วก็ถ้าลูกนะคะมีน้ำมูกไหลย้อยออกมานะคะ หรือว่าน้ำเกลือไหลออกมานะคะ ดูแลใช้ผ้าเปียกสูบน้ำเกลือนะคะเนาะซับน้ำมูกนะคะ หรือว่าซับน้ำเกลือลูกออกอย่างเบามือนะคะ อืมเสร็จเรียบร้อยและสามารถพ่นได้บ่อยครั้งในระหว่างวันนะคะ สามารถพ่นได้ก่อนกินนมแล้วก็ก่อนนอนนะคะ จะช่วยให้ลูกหายใจโล่งกินนมได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็นอนหลับได้ดีมากขึ้นค่ะสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกสำหรับเด็กขวดฟ้าขาวขวดนี้ หลังจากที่เปิดใช้งานแล้วเก็บได้นานหนึ่งเดือน หัวพ่นนี้หลังจากใช้งานเสร็จแล้วทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งฆ่าเชื้อนะคะ ด้วยเครื่องอบ ยู วี ได้ค่ะ สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกสำหรับเด็กมีติดบ้านไว้อุ่นใจนะคะ ลูกครืดคราดเป็นหวัดเมื่อไหร่นะคะ หยิบพ่นให้ลูกได้นะคะ ลูกหายใจโล่งแม่ก็เบาใจแล้วค่ะ สนใจสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกสำหรับเด็กซื้อที่ไหนคะแม่ อ้าวพิกัดซื้อนะคะ ไปได้เลยนะคะ ที่เพจ Tinynose ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือสำหรับเด็กค่ะ